คิดถึงจังเลย เสียงก็บ่ได้เลยอูประตูสู้ดาวจริงๆ คุณจะบอก NUT ก็ไม่ได้เนาะ กูชั้นสองจริงเลย หน้าตาตอนแรกมาก
บางส่วนนี่คือเราต้องยื่นเท่าไหร่
หน้าไม่ลอยนะ งานไม่ใหญ่นะวิ
9 โมง 9 2 3 1 เอาขึ้นมา
อุ๊ยน่าตกใจอ่ะ น่าตกใจอ่ะ
เดิน ไม่ตกใจตกใจทีมงานแล้วสวัสดีครับ
สวยมาก
ไม่ตกใจไหม
ทำไมสวยอย่างนี้
เธอตกใจอะไรจ๊ะ
แม่ก็แม่เขียวสักขนาดนี้หนูก็เหมือนแบบ
เธอดูดิฉันทำ backdrop ไว้ให้เธออะ
เหมือนที่งานมาก
เฮ้ยยังไงอะ
เหมือนที่งานมากแม่
เออเธอดู backdrop
ย้อนวันวานวันนี้เราจะแจก3
เออ
ล้านบาทพอ
เออโอ้โห
สวยมาก
กล้องอยู่นู่นดอกเห็นได้ไง
นี่ไงแม่